สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะแนะนำนะสาธิตการติดตั้ง Android Emulator นะครับ โดยที่เราไม่ต้องลง Android Studio นะครับ หรือบางทีเรา ลง Delphi เนี่ยเราไม่ได้ลงตัวในส่วนของ Android ไว้นะครับ ไม่มีตัว เอส ดี เค Manager นะครับ จะมาลงภายหลังเนี่ย หรือลงแบบ Standalone เนี่ย มีวิธีหรือขั้นตอนยังไง เพราะว่าตัว Emulator เนี่ยมีความสำคัญมาก ใช้สำหรับในการทดสอบโปรแกรมเวลาเราเขียนนะ คือถ้าไม่มีเนี่ย ก็ ทำงานได้ยากลำบาก เพราะเราต้องใช้ตัวมือถือหรือแท็บเล็ตจริงมาทดสอบโปรแกรม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เป็นการติดตั้ง Java JDK นะครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์ของ Oracle นะครับ แล้วก็มาที่ Java Download ซึ่งปัจจุบันเป็น เวอร์ชันสิบแปด แล้วนะครับ ลิงก์ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ดูในหัวข้อของการดาวน์โหลดนะก็จะมี Linux Mac โอ เอส ของเราเป็น Windows ก็คลิกที่ Windows นะครับ จากนั้นนะก็เลือกเวอร์ชันตามต้องการ ผมดาวน์โหลดตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ Installer มานะครับ แล้วก็ คลิกที่ลิงก์นะ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ไป run นะ install ดับเบิลคลิกมา กด next ครับ next อย่างเดียวเลยนะครับ เลือกโฟลเดอร์ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ next ไปอย่างเดียวเลย แล้วก็รอ เสร็จแล้วเรียบร้อยไว โค้ชไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมา config นะ config ให้ระบบรู้ว่าเรามี Java อยู่แล้วก็อยู่ตรงไหน ก็มาที่ setting ก่อนนะครับ จากนั้นไปที่หัวข้อของ Advanced System Setting นะ จะเข้ามาทางไหนก็แล้วแต่นะครับ จะเข้ามาที่เมนู Start นะก็ได้ ก็มาตรงนี้แล้วก็เข้าเมนู Environment Variable นะครับ แล้วเข้าไปที่ System Variable นะ แล้วกด New ชื่อเราใส่เป็น Java underscore home แล้วก็ path ก็คือ path ที่เราติดตั้ง Java ไว้นะครับ เมื่อกี้แสดงเอาไว้ ก็เรียบร้อย โอเค ก็ปิดนะโอเคโอเคไปนะครับ ปิดไปปิดให้หมด จากนั้นเราไปทดสอบนะครับว่า ระบบ รู้จัก Java หรือยังนะครับ ก็เข้าที่ Command Line นะ ซี เอ็ม ดี แล้วพิมพ์ว่า Java วรรคลบ version นะกดแป้น Enter ถ้าขึ้นเวอร์ชันของ Java ขึ้นมา อันนี้ก็คือถือว่าติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการติดตั้ง Android SDK Tool นะครับ ในตัวเว็บไซต์ของ Developer นะครับ ก็จะมีแต่ เอส ดี เค Command Line นะ ซึ่งเราต้องดาวน์โหลด อี เอ็กซ์ อี มาแล้วก็พิมพ์คำสั่งเองนะ ก็รู้สึกว่าจะยากในการที่จะดาวน์โหลดหรือจะเลือก เอส ดี เค นะ แต่ตัวที่จะแนะนำเป็นตัว Installer นะครับ ก็คือง่ายขึ้นมา ตัวลิงก์ ตัวลิงก์ของการดาวน์โหลดตัวนี้เนี่ยหาไม่เจอนะครับว่าโหลดจากไหน แต่ตัวลิงก์ที่ผมได้มาเนี่ย นำมาจาก Stack Overflow นะครับเขามีไว้ให้เป็น คำแนะนำเป็นคำตอบของคำถามนะ ก็เดี๋ยวลิงก์นี้จะแปะไว้ ที่ใต้ description นะครับ ให้นำลิงก์นะครับมาวางเพื่อดาวน์โหลดนะ หลังจากนั้นก็รอนะครับให้การดาวน์โหลดเสร็จสิ้น เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิกเพื่อติดตั้งเลย ตอบ yes จากนั้นก็ next ครับ แล้วก็ ตัวโปรแกรมจะค้นหาตัว Java ก่อน อันนี้เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยในขั้นตอนที่หนึ่ง ก็ผ่านได้เลย next ก็ next ในเรื่องของ path นะครับ สามารถกำหนด path ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ว่าจะไว้ตรงไหน ซึ่งผมวางไว้ที่ ไดรฟ์ D นะครับ จากนั้นก็ next ครับ install แล้วก็รอจนเสร็จ เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ ก่อเร็ว เสร็จเรียบร้อยนำ next start เอส ดี เค Manager เลยไหมนะครับ ก็ start เลยแหละ ก็จะได้หน้าตานี้นะครับ สำหรับผู้ที่ใช้ Delphi ก็จะคุ้นเคยกับโปรแกรมตัวนี้นะครับ เราก็เลือก ตัว เอส ดี เค นะครับ ตัว Build Tool ต่างๆ เนี่ย เลือกตามเวอร์ชันที่เราต้องการเลย ข้อสำคัญนะครับ อย่าเลือกเฉพาะเวอร์ชันใหม่ๆ เลือกมาตั้งแต่เวอร์ชันเจ็ด มาเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะ เวอร์ชันใหม่ๆอาจจะ เก้า แล้วก็โดดเลยก็ได้นะครับ เป็น สิบเอ็ด เป็น สิบสอง สิบสาม เลยก็ได้ แต่ เจ็ด กับ แปด เก่าๆเนี่ยเลือกมาด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Extra เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Google Play นะครับ หรือว่าตัว ยู เอส บี Driver นะครับ ต้องเลือกมานะอะไรจำเป็นเนี่ยต้องเลือกมาก่อน แล้วก็เราก็ install นะทีเดียวเลย รวบยอดทีเดียวพร้อมกัน ซึ่งใช้เวลานานพอสมควรนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมาหน้าต่างของการยอมรับนะครับ ก็เออ accept นะก็มาคลิก accept แล้วก็เลื่อนแต่ละหัวข้อไปนะครับ Android เอส ดี เค License อันนี้จำเป็นมากนะครับ จะต้อง accept แน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะพัฒนาด้วยอะไรนะตัว Android เอง ตัว Flutter เองนะ Delphi เองก็ต้อง accept license ดังนั้นต้องกดให้หมดครับ แล้วก็ install แล้วก็รอครับ อันนี้คือดาวน์โหลดเยอะเลยนะครับ ยี่สิบห้า แพ็กเกจ บางตัวสีแดงก็คือลงไม่ได้นะครับ อาจจะต้องพยายามติดตั้งภายหลัง หลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จนะครับ ให้ปิด เอส ดี เค Manager แล้วก็เปิดเข้ามาใหม่เพื่ออัปเดตนะครับ ให้ทำแบบนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสองสามสิบหก รอครับ ความเร็วนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าของเราเน็ตเร็วแค่ไหนนะครับ ดูของผมวิ่งอยู่ วินาทีละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ห้าสิบ เมกนะ ก็แล้วแต่ ก็จะเร็วบ้างช้าบ้าง ก็รอจนกว่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเสร็จแล้วให้ปิด เอส ดี เค Manager ไปก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็เปิดมาใหม่ เราก็จะไปสร้างตัว Emulator กัน แล้วก็จะไปทดสอบอ่า run นะครับ run Delphi แล้วไป connect กับตัว Emulator ตัวนี้นะครับ อธิบายสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับ ตัว Windows ตัวนี้ทำงานอยู่บน VMware นะครับ และเราก็ลง Android Emulator เนี่ยใน VMware นะครับ เพื่อจะได้ทำงานกันแบบเหมือนเนื้อเดียวกันอยู่ในพื้นที่เดียวกันนะครับ เพราะว่าใน VMware นะครับ จะไป Connect กับ Emulator ข้างนอกเนี่ยที่เป็น host เนี่ยไม่ได้นะครับ หรืออาจจะมีวิธีก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะครับ แต่ในวิดีโอนี้นะครับ Delphi อยู่ใน VMware แล้วเราลง Emulator อยู่ใน VMware นะครับเสร็จแล้วนะครับ อาจจะไม่ครบ เดี๋ยวเราทำซ่อมทีหลัง หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเข้าไปเมนู Tool เพื่อเข้าไปจัดการ เอ วี ดี นะครับ เอ วี ดี ก็ย่อมาจาก Android Virtual Definition นะครับ ซึ่งเป็นเป็นแบบจำลองนะของ Android Emulator เนี่ยที่เราสร้างไว้ออกแบบไว้ว่าเป็นแบบไหน เมื่อพร้อมแล้วเราก็คลิกนะครับเข้าไป Manage เอ วี ดี ในหน้านี้นะครับพอเข้ามาเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง หน้า หน้าแรกนะครับเป็นหน้าที่เราสร้างเอาไว้ ส่วนหน้าที่สองเนี่ยทาง Google เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นต้นแบบให้เรา เราสามารถที่จะไป Copy เพื่อมาปรับปรุงในเรื่องของขนาดของหน้าจอ ขนาดของแรม ขนาดของฮาร์ดดิสก์หรือแม้แต่การกำหนดกล้องหน้ากล้องหลัง หรือมีเซ็นเซอร์ของตัว จี พี เอส ไหมนะครับ มีการบอก location ได้ไหมนะ สามารถกำหนดได้เลย ในเบื้องต้นเดี๋ยวเราไป Copy มานะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นของเรา ก็คลิกไปที่ Device Definition นะครับ ตรงนี้ผม Copy มาแล้วนะครับ ก็จะทำการแก้ไขตัวแท็บเล็ตนะครับ เป็นแท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้วนะ เขากำหนด resolution ต่างๆมาแล้วนะ เซ็นเซอร์ต่างๆมา มีกล้องหน้า แล้วก็มีแรม ห้าร้อยสิบสอง เมกนะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเป็น หนึ่ง เมกนะ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะ ก็ edit device ไป จากนั้นนี่ก็จะเป็นรูปแบบของเรา เราก็สามารถที่จะ create เอ วี ดี ได้นะ ก็เป็น virtual ของเรา เราก็สามารถที่จะกำหนดชื่อได้นะ แล้วก็กำหนดรายละเอียดอื่นๆนะก็ได้ด้วย ซี พี ยู นะครับ ตรงนี้สำคัญนะ ต้องกำหนดให้ตรงแล้วก็สามารถทำงานได้ Target เนี่ยก็คือเลือก เอส ดี เค เวอร์ชันอะไรนะ ก็เลือกไป เจ็ดจุดหนึ่ง ไปก่อน ส่วน ซี พี ยู นะครับ เอ บี ไอ เนี่ยตัวถ้ามีคำว่า Intel เนี่ย มันจะ Error ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็คือจะใช้ไม่ได้นะ อย่าง Intel Atom นะ เราเลือกแบบนี้ ตอนนี้มี Error อยู่เป็น no skin นะครับ ยังไม่ได้เลือก skin ของมือถือของแท็บเล็ตนะ ก็ no ไปก่อน แล้วก็อ่ะมันจะมีคำเตือน แรมถ้ามากกว่า เจ็ดร้อยหกสิบแปด เมกนะ อาจจะ run emulator ไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไร เราก็ลองไปก่อน โอเค อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการบอกว่าสร้างสำเร็จแล้วนะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น Intel Atom นะ เราก็กดปุ่ม Start ได้เลย ก็จะมีรูปแบบของการ Launch นะครับ ก็รอนะครับว่ารันได้หรือไม่ได้ มี Error นะครับ เกี่ยวกับ Hyper Virtual นะครับ ว่าใช้งานไม่ได้ ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ลบรายการนี้ออกนะตอบ yes ผมก็ได้ทดลองนะครับ สร้างตัวใหม่นะ เพื่อจะลองดูว่ามันเป็นที่ device นะ เป็นรุ่นของอุปกรณ์หรือเปล่าที่เป็นปัญหา หรือว่าตัวรุ่นของ เอส ดี เค นะครับ ก็คือ Target แล้วก็ตัว ซี พี ยู หรือ เอ บี ไอ เนี่ย อะไรคือปัญหาที่ทำให้ทำงานไม่ได้นะครับ สุดท้ายจึงสรุปได้ว่าถ้ามีคำว่า Intel นะครับ จะใช้ไม่ได้นะ เราต้องใช้ Google เอ พี ไอ อาร์ม นะครับ ถึงจะรันบน VMware ได้ และสุดท้ายนะครับ พอเปลี่ยนเป็น Google เอ พี ไอ อาร์ม นะ ก็รันได้นะครับ ก็มีข้อความว่าถ้าเป็นรันแบบ สามสิบสอง บิตนะครับ ก็จะเร็วถึง สิบ เท่าเลยนะ โอเค ปิดไปให้หมด มาทดสอบกัน ก็เปิด Delphi มาครับ ระหว่างที่ Emulator ยังรันอยู่ กำลังรันตัวเองขึ้นมาอยู่ เราก็มาสร้างโปรเจกต์ Multi Device นะครับ ไฟล์ New Multi Device อันนี้ก็จะมีหน้าจอให้เลือกนะครับว่าจะสร้างแอปพลิเคชันแบบไหนนะแบบ blank นี่ก็จะรันได้ Windows Mac โอ เอส Android นะถ้าเป็นแบบอื่นก็จะได้เฉพาะ Android นะครับ สาม ดี ก็จะได้หลายแบบเหมือนกัน ก็ดูจากไอคอนทางขวามือแล้วกันนะครับ เราจะสร้าง Blank Application นะครับ เลือกแล้วก็โอเค ก็รอนะครับ ตอนนี้เครื่องทำงานช้าลง เพราะว่ามีแรมแค่ แปด เท่านั้นนะครับ เปิด Emulator ด้วย ตอนนี้ได้โปรเจกต์มาแล้ว Android ยังสตาร์ทไม่เสร็จ เรามากำหนด Target นะครับ เป็น Android สามสิบสอง บิตนะ จากนั้นเราก็จะมาเลือกไอตัวว่าไปออกเครื่องไหนนะ แต่ว่า Android มันยังสตาร์ทไม่เสร็จนะครับ ก็จะไม่มีให้เลือกก็ปล่อยมันไป เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกตอนที่มันขึ้นชื่อมาแล้วนะครับ สไตล์นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Android ส่วน View เนี่ยจะเป็น Master นะครับ ข้อกำหนดนะครับในการทำ Multi Device หน้าจอ Master เนี่ยต้องเสร็จก่อนนะครับ เสร็จแล้วถึงไปทำหน้าจออื่นนะครับ อันนี้ต้องจำไว้เสมอ คราวนี้หน้าหน้าจอมันขนาดยังไม่ได้ เราก็จะมาปรับฟอร์มนะครับ ให้เป็นฟอร์มที่เราทำแบบเป็นต้นแบบว่าต้องการหน้าจอขนาดไหนก่อนนะ เริ่มจากส่วนสูงนะ Client Height นะครับ พื้นที่ที่ใช้งานได้นะ Client ก็ส่วนสูงเนี่ยเอาเป็น หกร้อยสี่สิบ แล้วก็ความกว้างจะเป็น สามร้อยหกสิบ เนี่ยก็จะยาวๆแบบเป็นหน้าจอมือถือเลย อ่า ตอนนี้ Android ขึ้นมาแล้ว แต่ชื่อมันเพี้ยนนะ จอยังดำอยู่ ชื่อยังเป็นแปลกๆอะไรก็ไม่รู้ เราก็จะวางตัว label ไปหนึ่งตัว สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับ บน Multi Device เนี่ย จะไม่มี property ที่ชื่อ caption แล้วนะครับ จะมากำหนดที่ text แทนนะ ตรงนี้สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ เช่นภาษาไทยนะเป็นภาษาไทยจริงๆเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยได้เลย คราวนี้ property ของ text เนี่ยมันมันอยู่ที่ text setting นะครับ ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์นะ จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนขนาดนะ ก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะ จะมี color มีอะไรเห็นไหมครับ ตัวไซส์เนี่ยจะ default อยู่ที่ขนาดก็คือ สิบสอง นะ คือ default เราสามารถเปลี่ยนเป็นขนาดอื่นก็ได้ แต่ถ้า สิบสอง เนี่ยก็คือ default นะครับ เนี่ยเป็น สิบสี่ สิบหก ตามที่เราต้องการได้ ส่วน family นะครับ ก็คือชื่อของฟอนต์นะ ซึ่งทาง Google เนี่ยกำหนด default มาจะเป็นตัว Seagull นะครับ ยู ไอ ตระกูล ยู ไอ ทั้งหมด ตระกูล Seagull ยู ไอ นะ เป็น default เราเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ คราวนี้ในเรื่องของการกำหนดขนาด ก็เป็นไซส์นะครับ สามารถกำหนดความสูงได้ก็คือกรอบตัว label นะ ให้มันคูณสองนะ สิบหก นะ เรากำหนดฟอนต์เป็น สิบหก ตรง height เนี่ยก็ สามสิบสอง เพื่อมันจะได้วาดพอดีนะ canvas ได้พอดี ส่วนด้านหลังเนี่ยความยาวเนี่ยก็แล้วแต่เรากำหนดนะ ก็ได้แล้ว อ่ะ Emulator ก็มาแล้วนะครับ สามารถจะทำงานได้แล้วหน้าตาสวยงาม เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัว text นะครับ เป็นสวัสดี Android เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทดสอบรัน Multi Device นะครับ ของ FireMonkey เนี่ย Delphi เนี่ย รันไปยัง Emulator นะครับ ที่รันอยู่บน VMware นะ สังเกตสถานะนะ status ตรงนี้นะครับว่า Delphi ทำอะไรอยู่นะครับ Merge dex นะ deploy นะ packing กำลังสร้าง เอ พี เค แล้วก็ signing เอ พี เค signing ทำให้ Google ยอมรับนะครับว่าสามารถรัน เอ พี เค นี้ใน Android ได้ ตอนนี้ก็สั่งให้โปรเจกต์ติดตั้ง แล้วก็ให้รันนะแอปถูกรัน สั่งให้รันแล้วนะครับ แต่ว่ามี Error จี ดี บี Server นะครับ รันไม่ได้ จี ดี บี Server ก็จะเป็นเหมือนตัวที่คอยคอยดัก message นะครับ อยู่ใน Android คราวนี้มันทำงานไม่ได้นะครับ เราก็จะเขียนโปรแกรมในโหมดของ Debug ไม่ได้นะครับ ก็จะตรวจสอบก่อนว่า ตัวโปรแกรมเนี่ยถูกส่งไปยัง Emulator หรือยังดูก็อันนี้ไม่มีนะครับ ก็คือไฟล์ยังส่งมาไม่สำเร็จนะครับ เราอาจจะต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้ ดูว่าไฟล์มันมาหรือยัง พอถ้าไฟล์มาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะคลิกนะครับ คลิกใน Emulator นะครับ เพื่อสั่งรันได้ คราวนี้เราลองรันรอบสอง เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าตัวแอปได้ส่งส่งไปยัง Emulator เนี่ยสำเร็จนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสำเร็จเราก็รันเองได้นะครับอ่ะอันนี้มีไฟล์แล้วก็แสดงว่าเรารันเองได้ เราก็เคลียร์ตัวที่รันค้างอยู่เนี่ยออกจากหน้าจอ แล้วก็ไปสั่งรันแอปโดยตรงนะก็คลิกๆได้เลย อีกอันนึงก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าหน้าจอจะดำตลอดหรือว่ามีข้อความอ่ะมีข้อความก็คือว่าโอเคสำเร็จสามารถรันได้สามารถทดสอบได้นะแต่มีส่วนเกินของข้อความมานิดนึง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ทดสอบใส่ปุ่มเข้าไปหนึ่งปุ่ม ก็จะเป็นคลิกนะครับ แล้วก็ส่งเมสเสจนะก็ลองรันอีก ก็โลโก้ขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ก็รันไม่ได้เหมือนเดิม ดังนั้นเราก็จะทำเหมือนเดิม คือคนที่จะเขียนโปรแกรมนะครับบน VMware เนี่ย เราใช้ Emulator บน VMware ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้ามันรันไม่ได้นะ ก็ต้องทำแบบนี้แหละ ไปดูว่าส่งไฟล์ไปได้ไหม ส่งได้ก็เคลียร์ออก แล้วก็รันเองนะ ตรงๆ นะมีไฟล์ เราก็คลิกรันตรงๆ นะปุ่มก็มาแล้วนะครับ ก็ลองคลิกดู สวัสดีชาวโลก โอเค ถือว่าผ่านนะครับ ตอนนี้เราใช้ตัว ซี พี ยู เอ บี ไอ เนี่ยเป็น วี เจ็ด เอ นะครับ ถือว่าใช้ได้ ถ้าเราลองเปลี่ยนนะ เปลี่ยนตัว ซี พี ยู เอ บี ไอ เนี่ย เปลี่ยนเป็น แปด เอ วี แปด เอ อันนี้ แรม นะครับ แรม ที่เขาไม่ให้เกิน เจ็ดหกแปด นะ เราลองเปลี่ยนไปเป็นสัก สองกิกนะครับ แล้วก็ลองรันใหม่ รันผ่านแล้วก็ต้องรอ Emulator รันขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เร่งสปีดก่อน ก็มี Error เหมือนกันตัว ดี บี Server นะครับ แต่สังเกตว่าตัวโปรแกรมสามารถรันได้เลย เราไม่ต้องไปเคลียร์หน้าจอแล้วไปรันโดยตรงนะครับ รันคลิกได้เลย อันนี้ถือว่า วี แปด เอ เนี่ย work กว่านะครับ แค่ว่าตัวทำ debug ไม่ได้นะ เราจะเบรกเพื่อดูค่าต่างๆตอนอตอนเขียนโปรแกรมนะไม่ได้นะครับ แต่อาจจะมีวิธีก็ได้นะครับ ต้องช่วยกันค้นหากันต่อไป ทดสอบกันต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Delphi ผมมันอยู่บน VMware นะครับ แล้วทำ Multi Device เนี่ย test ไม่ได้เลยนะครับ พยายามลง Android Studio บน VMware แล้วก็ติดตั้งตัว Emulator หรือลงตัว Player ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แอล ดี Player นะครับ ก็รันไม่ได้นะ ถ้าแบบนี้ถือว่าโอเคพอ พอก้อมแก้มนะครับ พอไปได้ เพราะว่ามันสามารถ test run ได้ ดีกว่าไม่มีอะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับผู้ที่สนใจแล้วก็ศึกษาเขียน Delphi นะครับ แบบ Multi Device นะ แล้วก็ทำงานบน VMware ติดตามชมคลิปต่อไปครับ